บทที่สามร้อยสามสิบสี่คู่ต่อสู้อีกคนสวีหยุน ไต้หลัวลี่สะดุ้งและกรงเล็บของเสือก็ฟาดไปทั่วแต่จับของจริงไม่ได้ จากนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บที่ช่องท้องส่วนล่างและร่างกายของเขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรง จากนั้นแรงอันแข็งแกร่งก็มาจากใต้เอวของเขาและแรงกระทบกระเทือนก็เขย่าเขาให้ลุกขึ้นด้วยเท้าซ้ายของหัวอีห้าว จากนั้นเขาก็เตะออกไปด้วยเท้าขวาซึ่งอยู่ที่หน้าท้องส่วนล่างของเขาและเขาก็บินออกไป ไต้ลั่วลี่ตะโกนโดยไม่สนใจความเจ็บปวดในร่างกายของเขาและตะโกนว่านั่นใคร คนที่อุทานไม่ได้หลบแต่เดินออกจากความมืดและมองไปที่หัวอีห้าวและไต้ลั่วลี่ที่ลุกขึ้นจากพื้นดิน ด้วยความไม่เชื่อไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสวีหยุนผู้นำค่ายความงาม เมื่อเห็นสวีหยุนใบหน้าของไต้หลัวลี่ก็เปลี่ยนไปทันทีและกลายเป็นสีแดงเลือดทันทีเขารู้สึกเขินอายมากจนต้องการหาช่องว่างในพื้นดินเพื่อเข้าไป ในทางกลับกันหัวอีเห้าโค้งคำนับสวีหยุนด้วยการทำความเคารพของทหารและกล่าวว่าสวัสดีผู้บังคับกองพัน สวีหยุนรีบเข้ามาหาพวกเขาทั้งสองอย่างรวดเร็วและมองไปที่ไต้หลัวลี่ที่ดูละอายใจ จากนั้นจึงมองไปที่หัวอีเห้าจากนั้นเขาก็พูดด้วยความประหลาดใจคุณ คุณเอาชนะทหารธรรมดาไม่ได้เหรอไต้หลัวลี่คุณเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆไต้หลัวลี่มองไปทางอื่นมันเป็นความจริงที่ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะหัวอีเห้าได้ แต่ความละอายที่เทพธิดาในหัวใจของเขาเห็นทำให้ความเจ็บปวดภายในของเขาถึงขีดสุดในทันที หัวอีเห้ายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าผู้บัญชาการกองพันคุณไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้เช่นกันเสี่ยวใต้และฉันกำลังแข่งขันกัน ยิ่งกว่านั้นศิลปะการต่อสู้ไม่ได้หมายถึงทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีศิลปะการต่อสู้จะไม่สามารถแข็งแกร่งได้ สวีหยุนเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าแล้วคุณคิดว่าคุณเป็นคนประเภทที่มีพลังมากโดยปราศจากจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ นั่นไร้สาระคุณจะแข็งแกร่งได้อย่างไรหากไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ไต้หลัวลี่นั้นอ่อนแอเกินไป หัวอีเห้าส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่าเขาไม่แข็งแกร่งแต่เขาไม่ใช่คนแรกที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ไม่สามารถเอาชนะฉันได้ และเขาจะไม่ใช่คนสุดท้ายฉันคิดว่าคุณก็ทำไม่ได้เช่นกัน สวีหยุนไม่คาดคิดว่าหัวอีเห้าหัวหน้าทีมชั่วคราวจะกล้าพูดกับเธอแบบนี้แม้ว่าเขาจะรู้จักตัวตนของเธอก็ตาม ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปและเขากำลังจะโจมตี แต่มีบางอย่างที่สะเตือนใจในใจของเขา และเขาก็พูดว่าเอาล่ะฉันจะลองดูด้วยมาดูกันว่าคุณจะเอาชนะฉันโดยปราศจากจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ได้อย่างไร ไต้หลัวลี่คุณเห็นชัดเจนแล้วอย่าทำอีกมันน่าอายสำหรับปรมาจารย์วิญญาณของเรา ก่อนที่สวีหยุนจะพูดจบหัวอีห้าวก็ยกเท้าขวาขึ้นราวกับสายฟ้าและเตะเธอที่หน้าท้อง ความแข็งแกร่งไม่ใช่สิ่งที่สวินดีแม้ว่าระดับพลังยุทธของเขาจะสูงกว่าไต้หลัวลี่ในแง่ของความสามารถทางกายภาพ เธอไม่เก่งเท่าไต้หลัวลี่เธอถูกเตะห่างออกไปเกือบสิบเมตรทันที ความเจ็บปวดสาหัสทำให้ทั้งร่างกายของเธอโค้งหลังขดตัวเหมือนกุ้งและเอาแต่คำรามอยู่ในปากของเธอ คุณกำลังทำอะไรอยู่แม้ว่าไต้หลัวลี่จะรู้สึกละอายใจแทบตายแต่เขาก็มองสวีหยุนและตกใจ เมื่อเห็นสวีหยุนถูกฮัวอีเฮาเต่าออกไปโดยไม่สนใจสิ่งอื่นใดเขาจึงวิ่งไปหาสวีหยุนและช่วยเธอลุกขึ้น ฮัวอีเฮากล่าวด้วยใบหน้าที่ไร้เดียงสาผู้บังคับกองพันบอกว่าเขาต้องการลองกับฉันแล้วฉันไม่ควรดำเนินการหรือไม่ สวีหยุนถูกฮัวอีเฮาเตะอย่างแรงในเวลานี้เธอไม่ได้สวมชุดเกราะใดๆ เธอเพียงรู้สึกกระตุกเกร็งอย่างรุนแรง ที่ช่องท้องส่วนล่างของเธอและเธอก็ลุกขึ้นยืนอย่างไม่เต็มใจด้วยใบหน้าซีดเซียว นับตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กเธอเป็นสาวสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจเมื่อไหร่ที่เธอเคยถูกทุบตีเช่นนี้ ความเย่อหยิ่งในใจและความเจ็บปวดในร่างกายของเขาจุดชนวนผู้บังคับบัญชากองพันอย่างสมบูรณ์ ลงนรกสวีหยุนพลาออกจากการสนับสนุนของไต้หลัวลี่อย่างดุเดือดมีแสงสว่างว่าไปทั่วร่างกายของเธอ จากนั้นหน้าผากของเธอก็สว่างขึ้นมงกุฎอันแวววาวปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเธอ มีสีเหลืองสองอันสีม่วงสองอันและวงแหวนวิญญาณสี่วงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นความจริงที่ว่าระดับพลังยุทธของเขาแข็งแกร่งกว่าของไต้หลัวลี่และเขาอยู่ระดับวิญญาณวงแหวนที่สี่ คุณรู้ไหมว่าเธอดูอ่อนกว่าไต้หลัวลี่และมันค่อนข้างยากที่จะบรรลุการฝึกฝนในระดับนี้ ฮัวอีเฮาตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอเขาเคยเห็นจิตวิญญาณการต่อสู้แบบนี้มาก่อนและมันเป็นสัญลักษณ์มาก มงกุฎดาวจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดของราชวงศ์อาณาจักรชิงหลัวสามารถครอบครองได้ โดยผู้ที่มีสายเลือดโดยตรงจากราชวงศ์เท่านั้น นามสกุลของเธอคือสวีดูเหมือนว่าผู้นำของสวีหยุนหญิงจะมีตัวตนของราชวงศ์จักรพันธ์เหรอ ไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กชายคนนี้ไต้หลัวลี่หมกมุ่นอยู่กับเธอมาก เธอกลายเป็นเจ้าหญิงสวีหยุนคนนี้น่าจะเป็นน้องสาวของสวีจิวจิ๋วใช่ไหม อย่างไรก็ตามตัวตนของเจ้าหญิงไม่สามารถส่งผลกระทบต่อแผนการของฮัวอีเฮาได้ในขณะนี้ สวีหยุนปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอด้วยการปรับพลังวิญญาณของเธอ ความเจ็บปวดในช่องท้องส่วนล่างของเธอลดลงอย่างมากอย่างไรก็ตามเธอยังคงมีใบหน้าที่เย็นชา และชี้ไปที่ฮัวอีเฮาด้วยมือขวาของเธอแหวนวิญญาณที่สองบนร่างกายของเขาสว่างขึ้นทันที มงกุฎดวงดาวเหนือศีรษะของเธอค่อยๆลอยขึ้นและแสงดาวพุ่งตรงไปยังฮัวอีเฮาเพื่อโจมตีเธอ ทักษะวิญญาณที่สองคือแสงดาวส่องแสง สวีหยุนไม่เชื่อว่าคนธรรมดาสามารถแข่งขันกับปรมาจารย์วิญญาณได้จริงๆผู้ชายคนนี้เตะเขาในขณะที่เขาไม่ใส่ใจมันเป็นอาชญากรรมที่ไม่อาจให้อภัยได้ อย่างไรก็ตามชั่วครู่ต่อมาใบหน้าของเธอก็เผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่ปรากฏบนใบหน้าของไต้หลัวลี่เมื่อเธอต่อสู้กับฮัวอีเฮาเป็นครั้งแรกอ เธอก็ตกใจมาก เธอรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าดาวที่ส่องแสงที่ควรจะสามารถล็อกเข้ากับคู่ต่อสู้ของเธอได้ล้มเหลวกับฮัวอีเฮาการล็อกไม่สำเร็จ ร่างกายของฮัวอีเฮาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหลบแสงดาวที่เธอปล่อยออกมาราวกับผีและเข้าใกล้เธออย่างรวดเร็ว เมื่อพิจารณาทักษะจิตวิญญาณของสวีหยุนแล้วฮัวอีเฮาก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกัน มงกุฎดารานี้เป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของราชวงศ์อาณาจักรชิงหลัว เส้นทางการเพาะปลูกที่เลือกโดยสวีหยุนดูเหมือนจะแตกต่างจากเส้นทางของสวีจิวจิว สวีจิวจิวเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทควบคุมแต่สวีหยุนดูเหมือนจะใช้เส้นทางการโจมตีระยะไกล ในแง่ของความสามารถเธอควรจะได้กว่าสวีจิวจิวแต่ถ้าเธอฝึกฝนในระดับที่สูงกว่าก็ยากที่จะบอกว่าใครแข็งแกร่งกว่าหรืออ่อนแอกว่า แม้ว่าเขาจะคิดเช่นนี้หัวอีเฮาก็ไม่มีความตั้งใจที่จะแสดงความเมตตาใดๆในขณะที่ร่างกายของเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วพลังจิตของเขาก็ปกคลุมสวีหยุนไว้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่ต้องปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้และทักษะจิตวิญญาณของเขายังคงเป็นเรื่องง่ายมากที่จะจัดการกับไต้หลัวลี่ แต่ท้ายที่สุดแล้วสวีหยุนก็เก่งในการโจมตีระยะไกลและมงกุฎดวงดาวแห่งวิญญาณการต่อสู้นั้นทรงพลังมากกว่า และมีการฝึกฝนสิ่งแหวน ดังนั้นจึงเป็นการยากกว่าที่จะจัดการกับมัน เมื่อเห็นว่าแสงดาวส่องแสงโดยเปล่าประโยชน์สวีหยุนก็ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยมือขวาของเขา ลูกบอลแสงที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสองฟุตก็ควบแน่นเหนือมงกุฎดวงดาวเหมือนกับดาวที่ตกลงสู่โลก หยุนเอ๋ยอย่าทำร้ายใครเลยไต้หลัวลี่เตือนอย่างอ่อนแรงแต่สวีหยุนที่โกรธมากในขณะนี้จะฟังเขาได้อย่างไร ชี้มือขวาของเธอไปทางหัวอีเฮาทักษะวิญญาณที่สามของเธอดวงดาวบินไปทางหัวอีเฮา ดาวกระจายเป็นทักษะโจมตีวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีพลังโจมตีที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เมื่อระเบิดพลังระเบิดจะเทียบได้กับทักษะวิญญาณหมื่นปีพลังทำลายล้างค่อนข้างทรงพลัง เมื่อเผชิญหน้ากับแสงดาวหัวอีเฮาก็สงบและไม่กลัวเขามีการตรวจจับทางจิตเพื่อควบคุมฉากทั้งหมด เมื่อเห็นกระจุกดาวบินมาหาเขาดวงตาของหัวอีเฮาก็เปล่งประกายด้วยแสงแปลกๆและสวีหยุนรู้สึกราวกับว่าเขาเวียนหัวอย่างกระทันหัน ในขณะนี้หัวอีเฮาขยับมือขวาของเขาไปยังกระจุกดาวเร่งการบินของมันทันที จากนั้นเขาก็เคลื่อนไหวอย่างเจ็บแสบด้วยมือซ้ายพลังที่มองไม่เห็นได้ตัดการเชื่อมต่อระหว่างสวีหยุนและกระจุกดาวออกไป หัวอีเฮาไม่ยอมให้กระจุกดาวแตะต้องเขาและขยับมือของเขาไปในอากาศอย่างคล่องแคล่วทำให้กระจุกดาวหมุนวนรอบๆตัวของเขา เมื่อเห็นฉากนี้สวีหยุนก็ตกตะลึงเธอนึกไม่ถึงว่าคนที่ไม่มีแม้แต่จิตวิญญาณการต่อสู้ หรือผู้ที่ไม่ได้ปลดปล่อยมันออกมาจะสามารถจับแสงดาวของเธอด้วยวิธีนี้ได้สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร ช่วงเวลาต่อมา เธอเห็นว่ากระจุกดาวที่ควบคุมโดยหัวอีเฮาจู่ๆก็ขยายใหญ่ขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ เกือบจะในทันทีเขาคืนดาวกระจายจริงๆคือการตอบแทนผู้อื่นด้วยวิธีของเขาเอง สวีหยุนไม่มีประสบการณ์ต่อสู้มากนักหัวอีเฮานั้นถูกต้องเธอเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยของอาณาจักรชิงหลัว เธอได้รับความรักจากพี่น้องของเธอตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กครั้งนี้เธอมาเข้าค่ายทหารเพื่อรับราชการ เป็นทหารตามคำร้องขอของเธอเองเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติเมื่อทนไม่ไหวกับคำวิงวอนของเธออย่างต่อเนื่อง เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากส่งน้องสาวของเขาไปอยู่ในกองทัพสำรอง ในความคิดของเธอ ตราบใดที่สวีหยุนไม่ได้ไปสนามรบและเล่นไปสักพักเขาจะกลับไปเมื่อเขาเบื่อกับชีวิตในค่ายทหาร แต่ใครจะรู้ว่าสวีหยุนชอบค่ายทหารมากเขาอยู่ที่นี่มาหลายเดือนแล้วแต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะกลับไป เนื่องจากกองกำลังสำรองปลอดภัยมากที่นี่สวีจิ๋วจึงไม่กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของน้องสาวของเขา ดังนั้นเขาจึงปล่อยเธอไป ในเวลานี้หลังจากที่สวีหยุนเห็นเวทมนต์ที่แสดงโดยหัวอีเห้าเขาก็ยืนอยู่ที่นั่นด้วยความงุนงงมองดูดาวกระจายที่มาถึงตรงหน้าเขา หยุนเอ๋อระวังตัวด้วยไต้หลัวลี่ที่อยู่ด้านข้างตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ จึงรีบใช้การแปลงร่างพยัคฆ์ขาวอีกครั้งและสกัดกั้นสวีหยุนด้วยการกระโจนใส่เสือ หัวอีเห้าส่ายหัวอย่างลับๆเด็กโง่คนนี้ควรจะล้มเธอลงพวกเขาได้เสียสละตัวเองเพื่อช่วยผู้อื่นแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสที่จะเข้าใกล้ หลังจากติดต่อกับเขาในช่วงเวลานี้เขายังคงชอบไต้หลัวลี่มากแม้ว่าน้องชายคนนี้จะค่อนข้างดื้อรั้นแต่เขาก็มีจิตใจดี ขณะที่กระจุกดาวกำลังจะชนไต้หลัวลี่จู่ๆมันก็ลอยขึ้นไปในอากาศและระเบิดไปในอากาศเปล่งรัศมีสีทองออกมา จากนั้นสวีหยุนก็ตอบสนอง เมื่อมองไปที่ไต้หลัวลี่ที่เปิดแขนต่อหน้าเขา เขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกในดวงตาของเขาคนโง่คนนี้ ในขณะนี้จู่ๆเธอก็เห็นหัวอีเห้าหันหลังกลับและวิ่งหนีวิ่งออกไปหลายสิบเมตรในพริบตาเดียว เสียงของเขายังมาจากระยะไกลทำไมคุณไม่วิ่งหนีเมื่อมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เช่นนี้ คุณไม่กลัวที่จะถูกจัดการโดยทีมบังคับใช้กฎหมายของทหาร ไต้หลัวลี่ก็มีปฏิกิริยาเช่นกันหันกลับมาเหลือบมองสวีหยุนด้วยสายตาที่ซับซ้อนและวิ่งตามหัวอีเห้า สวีหยุนถูกทิ้งให้ยืนอยู่ที่นั่นเพียงลำพังด้วยความงุนงงสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้ทำให้เธอตกใจมาก ถ้าไม่ใช่เพราะไต้หลัวลี่กระจุกดาวจะตกลงมาที่เขาหรือเปล่าเธอคุ้นเคยกับพลังการโจมตีของเธอมากที่สุด และความรุนแรงของการระเบิดดวงดาวก็เพียงพอที่จะทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ คนนั้นคือใครเหตุใดเขาจึงสามารถกำกับการระเบิดแสงดาวของตัวเองได้โดยไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เมื่อกลับไปที่ค่ายทหารหัวอีห้าก็เข้าไปอยู่ใต้ผ้าห่มบนเตียงอย่างเงียบๆโดยไม่หน้าแดงหรือหายใจ ไต้หลัวลี่กลับมาช้ากว่าเขาเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้กลับไปที่เตียงของเขา แต่เขามาที่หัวอีเห้าแทน ขอบคุณเมื่อมองดูหัวอีเห้าไต้หลัวลี่ก็พูดสองคำนี้ด้วยความยากลำบาก หัวอีเห้าเหลือบมองเขาขอบคุณสำหรับอะไรขอบคุณที่ทุบตีคุณ ไต้หลัวลี่กระซิบอย่างเขินอายคุณก็รู้ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังพูดถึง หัวอีเห้าหัวเราะเบาๆและพูดว่ากลับไปนั่งสมาธิเร็วๆนี้พยายามเอาชนะฉันโดยเร็วที่สุดเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับสิ่งนี้ ใช่น่าแปลกที่ไต้หลัวลี่ไม่ได้ปฏิเสธในครั้งนี้เขาไม่รู้ว่าเขาลืมหรืออะไรสักอย่างแต่กลับขึ้นไปนั่งขัดสมาธิ หัวอีเห้าย่อตัวลงบนเตียงและนอนสบายในสภาวะเข้าฌาน เขาไม่กลัวว่าสวีหยุนจะรายงานเขาเท่ากับการรายงานไต้หลัวลี่ ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้แสดงระดับพลังยุทธของปรมาจารย์วิญญาณเลย แม้ว่าสวีหยุนจะเป็นผู้บังคับกองพันแต่เขาก็ยังต้องมีเหตุผลใช่ไหม ไต้หลัวลี่นั่งอยู่บนเตียงอย่างว่างเปล่าไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เป็นเวลานาน เมื่อนึกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาก็ตระหนักได้ว่าผลลัพธ์เมื่อกี้ดูเหมือนจะดีที่สุด เขาถูกถังตงทุบตีและเขินอายต่อหน้าหยุนเอ๋อแต่การฝึกฝนวงแหวนที่สี่ของหยุนเอ๋อก็สูญเสียถังตงไปเช่นกัน นี่หมายความว่าไม่ใช่ว่าฉันอ่อนแอเกินไปเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าถังตงไม่ได้ดูน่ารำคาญมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปะทุครั้งสุดท้ายชัดเจนว่าถังตงควบคุมได้ป้องกันไม่ให้มันตกใส่เขา มิฉะนั้นแม้ว่าเขาจะอยู่ในสถานะแปลงร่างวัชระเสือขาวด้วยการฝึกฝนขั้นที่สี่ของสวีหยุนเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บ หยุนเอ๋อฉันยิ่งห่างไกลจากคุณมากขึ้นเรื่อยๆหรือไม่ ไม่มีอะไรจะพูดทั้งคืนและการฝึกฝนก็ดำเนินต่อไปในวันรุ่งขึ้นตามที่คาดไว้สวีหยุนไม่ได้รายงานหัวอีเห้าทุกอย่างเป็นธุรกิจตามปกติ หลังจากฝึกฝนมาทั้งวันเหล่าทหารเกณฑ์ยังคงเหนื่อยล้าเหมือนสุนัขที่ตายแล้ว ความเข้มข้นในการฝึกอบรมของผู้รับสมัครใหม่เหล่านี้เป็นเวลาสามเดือนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไปกันเถอะเมื่อมองดูท้องฟ้าที่มืดมิดข้างนอกใต้หลัวลี่ก็ริเริ่มที่จะมาหาหัวอีเห้าแล้วพูด อ้อเป็นอย่างไรบ้างคุณกังวลมากเหรอ ใบหน้าของไต้หลัวลี่เปลี่ยนเป็นสีแดงและเขากระซิบคุณจะไปแล้วเหรอ หัวอีเห้ายิ้มและพูดว่าแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีถ้ามีคนอยากถูกทุบตีไปกันเถอะ ขณะที่เขาพูดสิ่งนี้เขาก็ยืนขึ้นและติดตามไต้หลัวลี่ออกไป หลังจากออกจากค่ายทหาร ไต้หลัวลี่มองไปรอบๆและไม่เห็นอะไรเลยและรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย คุณและผู้บังคับกองพันเคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมหัวอีเห้ามองเขาด้วยสายตาเจ้าเล่ห์และถามด้วยเสียงต่ำใช่ไต้หลัวลี่พูดด้วยรอยยิ้มขมขื่นเราเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างไรก็ตาม เธอเป็นลูกสาวที่ชอบด้วยกฎหมายและแม่ฉันเป็นนางสนม มีช่องว่างทางสถานะฉันชอบเธอมาตั้งแต่เด็กแต่ฉันพรสวรรค์ไม่ดี ไม่ว่าฉันจะทำงานหนักแค่ไหนก็ตามการฝึกฝนของฉันก็ตามเธอไม่ทัน หัวอีเห้าหัวเราะและพูดว่าคุณซื่อจังนะ ไต้หลัวลี่จ้องมองเขาด้วยความอับอายและพูดว่าฉันรู้ว่าคุณจะล้อเลียนฉัน ฉันรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับฉันและเธอไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือสถานะ นี่คือทั้งหมดที่คุณมีหัวอีเห้าพูดอย่างเหยียดหยาม ไต้หลัวลี่กำหมัดแน่นทันทีฉันมาจากภูมิหลังที่ไม่ดีฉันควรทำอย่างไรดี หัวอีเห้าเหลือบมองเขาอย่างเย็นชาถ้าคุณมีความคิดแบบนี้ชีวิตนี้คุณก็ไม่มีความหวังจริงๆกลับไปเถอะ ฉันขี้เกียจเกินกว่าจะเอาชนะคุณเพื่อเป็นผู้แพ้หลังจากนั้นเขาก็หันหลังกลับและไปที่ค่ายทหาร คุณไต้หลัวลี่ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหยุดหัวอีเห้าและคำราม ฉันไม่เสียเปล่า ฮัวอีเฮาพูดอย่างดูหมิ่นการยอมแพ้ตัวเองไม่มีประโยชน์หรือเกิดอะไรขึ้นกับฮีโร่ที่ไม่ถามว่าเขามาจากไหน ฉันขอถามคำถามคุณหน่อยถ้าวันหนึ่งคุณกลายเป็นระดับเก้าวงแหวนหรือแม้แต่ระดับเก้าสิบห้าใครจะสนใจว่าคุณเป็นคนธรรมดาสามัญ ไต้หลัวลี่ตกตะลึงใช่หากเขาเป็นผู้มีระดับเก้าสิบหรือเก้าสิบห้าใครจะดูถูกเขา ใครสนใจที่จะเป็นนางสนมแต่เขาจะสามารถมีระดับเก้าสิบได้จริงหรือ ฮัวอีเฮาพูดอย่างใจเย็นคุณคิดออกแล้วหรือยัง ทันใดนั้นแสงในดวงตาของไต้หลัวลี่ก็แข็งแกร่งขึ้นฉันจะทำงานอย่างหนักเพื่อเอาชนะคุณก่อนอย่างแน่นอน ฮัวอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าเอาละตราบใดที่คุณสามารถเอาชนะฉันได้ ฉันจะขอคืนคำพูดของฉันเกี่ยวกับคุณที่สิ้นเปลืองไม่อย่างนั้นคุณจะเสียเปล่าไปกันเถอะ หลังจากนั้นเขาก็หันหลังกลับและเดินไปที่สนามโรงเรียนเพื่อสอนน้องชายของเขามันไม่ง่ายเลยจริงๆอย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางอย่างฮัวอีเฮารู้สึกมีความสุขเล็กน้อยที่ได้ทำสิ่งนี้ หลังจากที่ตงเอ๋อและชิวเอ๋อประสบอุบัติเหตุและหลังจากเข้าร่วมกองทัพอารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นมาก ไม่นานทั้งสองก็มาถึงบริเวณโรงเรียนอีกครั้ง ด้วยความประหลาดใจของไต้หลัวลี่สวีหยุนกำลังรออยู่ที่นั่น ดวงตาที่สวยงามของเขาเต็มไปด้วยพลังและใบหน้าที่สวยงามของเขาเย็นชา หยุนเอ๋อเมื่อเห็นเธอไต้หลัวลี่ก็ตะโกนอย่างมีความสุขและวิ่งไปอย่างรวดเร็ว สวีหยุนจ้องมองเขาแล้วพูดว่าฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เรียกฉันว่าหยุนเอ๋อ มีเพียงพี่ชายและพี่สาวของฉันเท่านั้นที่สามารถเรียกฉันได้ ไต้หลัวลี่ลังเลและพูดอย่างช่วยไม่ได้เอาล่ะสวีหยุน สวีหยุนจำวิธีที่เขายืนอยู่ตรงหน้าเขาได้โดยไม่ลังเลใจเมื่อวานนี้ดวงตาของเขาอดไม่ได้ที่จะสงบลงเล็กน้อย และพูดว่าคุณมาที่นี่เพื่อฝึกซ้อมทุกวันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ผู้ชายที่ไม่ใช่คนนี้จะทำได้อย่างไรปรมาจารย์วิญญาณมีพลังมากเหรอ ไต้หลัวลี่ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าถ้าฉันรู้ฉันคงไม่ถูกเขาทุบตี สวีหยุนพูดด้วยความโกรธมันไร้ค่าจริงๆให้ฉันทำเถอะเมื่อวานฉันประมาทวันนี้ให้ฉันสู้เขาหน่อย ขณะที่เธอพูด เธอก็เดินออกจากไต้หลัวลี่และทักทายหัวอีเห้า ไต้หลัวลี่แตะจมูกของเขาและทันใดนั้นก็คิดว่าเขาดูเหมือนจะพูดเหตุผลที่คล้ายกัน หลังจากถูกหัวอีเห้าทุบตีเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามเขาถูกทุบตีในหนึ่งเดือนต่อมา ขณะที่เธอพูดสวีหยุนกำลังเดินไปหาหัวอีเห้าแล้วแม้ว่าเธอจะดูเยินยอมากแต่ก็สามารถเห็นได้จากสายตาของเธอ ว่าเธอให้ความสำคัญกับการต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเธอมากเมื่อวานนี้ ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเธอถือว่าเป็นความอับอายและความอัปยศสูอย่างยิ่งไม่อย่างนั้นเธอคงไม่มาที่นี่วันนี้ แสงจางๆวุบวาบและใบหน้าของหัวอีเห้าเผยให้เห็นร่องรอยของแสงเย็น ฮ่าฮ่า เขาก็ดอกไว้ข้างหน้าเขาและพูดติดตลกฉันหวังว่าคุณจะไม่ใช้โล่มนุษย์เพื่อปกป้องตัวเองในวันนี้ คุณสวีหยุนโกรธจัดขณะที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างหัวอีเห้าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเธอก็ขยับตัว ทันใดนั้นเท้าซ้ายของเขาก็ก้าวลงบนพื้นและทั้งร่างกายของเขาก็พุ่งเข้าหาสวีหยุนราวกับลูกธนูด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก หัวใจของสวีหยุนสั่นไหวเมื่อวานนี้เธอประสบกับการสูญเสียครั้งใหญ่เพียงเพราะเธอไม่ทันระวังตัว ในวันนี้เมื่อเห็นการโจมตีอย่างกระทันหันของหัวอีเห้าเธอก็ถอยกลับอย่างรวดเร็ว และในขณะเดียวกันก็ปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้แห่งแสงดาวของเธอ กระแสแสงดาวพุ่งออกมาจากมงกุฎดวงดาวอย่างรวดเร็วและตรงไปเพื่อปกปิดหัวอีเห้า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เธอหงุดหงิดก็คือหัวอีเห้าดูเหมือนจะมีภูมิคุ้มกันต่อแสงดาวของเธอโดยธรรมชาติ ไม่ว่าการโจมตีของเธอจะรุนแรงแค่ไหนเขาก็ยังหลบพวกมันได้เหมือนผี ราวกับว่าเขาได้ทำนายตำแหน่งที่แน่นอนของแสงดาวของเธอก่อนที่มันจะยิงออกไปด้วยซ้ำ ระยะห่างระหว่างคนทั้งสองปิดลงด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ปรมาจารย์วิญญาณที่เก่งในการโจมตีระยะไกลกลัวอะไรมากที่สุดความกลัวที่ใหญ่ที่สุดคือการที่คู่ต่อสู้เข้ามาหาโดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นสวีหยุนท้าทายหัวอีเห้าอีกครั้งในวันนี้หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนมาทั้งวัน เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของไต้หลัวลี่เธอรู้ดีว่าไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่ไต้หลัวลี่ถูกหัวอีเห้าทุบตีอาย่างรุนแรง แม้ว่าเธอจะค้นพบมันโดยบังเอิญแต่ก็เห็นได้ชัดว่าไต้หลัวลี่ถูกหัวอีเห้าทุบตีไม่ใช่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง แม้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเสือขาวของไต้หลัวลี่จะไม่บริสุทธิ์และเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่กลายพันธุ์ แต่ก็ยังไม่อ่อนแอในด้านความแข็งแกร่งและเป็นของปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิด แม้ว่าเธอจะมีระดับการฝึกฝนในวงแหวนที่สี่และไต้หลัวลี่มีเพียงระดับการฝึกฝนของวงแหวนที่สาม ทั้งคู่มีพลังทั้งสองด้านหลังจากปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอแล้ว เธอคิดว่าตัวเองด้อยกว่าไต้หลัวลี่ในแง่ของความสามารถทางกายภาพ ดังนั้นหากไต้หลัวลี่ไม่สามารถสู้หัวอีเห้าในระยะใกล้ได้เธอก็จะไม่สามารถสู้เขาได้อย่างแน่นอน ดังนั้นทันทีที่เขาขึ้นมาสวีหยุนก็ตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้หัวอีเห้าเข้ามาใกล้เขาไม่ว่าจะยังไงก็ตามไม่เช่นนั้นเขาจะแพ้อย่างแน่นอน ในกรณีนี้เธอตัดสินใจทันทีแหวนวิญญาณดวงที่สามเปล่งประกายเจิดจ้าและแฉกแสงที่เธอใช้เมื่อวานนี้ก็ถูกปล่อยออกมาอีกครั้ง เมื่อวานนี้หัวอีเห้าใช้วิธีการควบคุมนกกระเรียนและจับมังกรเพื่อควบคุมกระจุกดาวเธอยังคงมีความทรงจำใหม่ คราวนี้เธอไม่ได้โยนมันไปที่หัวอีเห้าโดยตรงแต่โยนมันลงบนพื้นไม่ไกลข้างหน้า ในเวลาเดียวกันแสงสีทองบนร่างกายของเธอส่องสว่างและวงแหวนวิญญาณทั้งสามที่อยู่ด้านหน้าดูเหมือนจะกระพริบสลับกัน ทำให้ยากต่อการบอกได้ว่าทักษะวิญญาณใดที่เธอกำลังแสดงอยู่ กระจุกดาวตกลงบนพื้นและปล่อยระเบิดอย่างรุนแรงทันที เสียงคำรามที่รุนแรงตามมาด้วยเสียงกระทบกระเทือนที่รุนแรงครอบคลุมหนทางเดียวของฮัวอีเฮา สิ่งที่สวีหยุนต้องทำนั้นง่ายมากนั่นคือเขาต้องตีตัวออกห่างจากฮัวอีเฮาก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นค่อยๆจัดการกับเขา ฮัวอีเฮามีพลังมากเมื่อสวีหยุนขว้างกระจุกดาวเขาก็เดาจุดประสงค์ของเธอได้แล้วเธอหยุดเดินและในขณะที่เกิดการระเบิดดาว เธอก็กระโดดไปด้านข้างกระโดดไปข้างหน้าและกลิ้งตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการระเบิด หลังจากที่ร่างของเขากลิ้งไปบนพื้นเขาก็รีบวิ่งไปหาสวีหยุนอีกครั้งผลกระทบของการระเบิดแฉกดาวจะลดลง สวีหยุนเห็นดาวระเบิดและกำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งงอกเมื่อเธอ เห็นฮัวอีเฮารีบวิ่งมาหาเขาจากด้านข้างฉันตกใจอีกครั้งคนคนนี้ตอบสนองเร็วมาก วงแหวนวิญญาณที่สี่บนร่างกายของเธอสว่างขึ้นทันทีและตอนนี้เธอไม่สนใจที่จะซ่อนความซุ่มซ่ามของเธออีกต่อไป มือของเธอวาดเส้นดวงดาวไว้ข้างหน้าเขาเส้นดวงดาวถักเป็นลวดลายแปลกๆในอากาศ มันดูเหมือนมงกุฎดวงดาว และจากนั้นมันก็ห่อหุ้มฮัวอีเฮาทันที มงกุฎดาวทำให้จิตใจสงบทักษะวิญญาณที่สี่นี่คือความสามารถอันทรงพลังสำหรับการโจมตีและควบคุมเป้าหมายเดียว นอกจากนี้ยังเป็นทักษะจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดที่สวีหยุนสามารถทำได้ในปัจจุบัน เมื่อมันถูกปกคลุมไปด้วยดวงวิญญาณมงกุฎแห่งดวงดาวมันจะต้องทนทานต่อการตัดแสงของมงกุฎดวงดาวเหมือนใบมีด หากมันสามารถต้านทานได้แสงเหล่านี้จะกลายเป็นหน้ากากเพื่อล็อกคู่ต่อสู้ไว้อย่างแน่นหนาทรงพลังอย่างยิ่ง